เอาไงดีไอ้น้อง
มึงเอาโทรศัพท์เข้ามาเดี๋ยวแตก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเก็บ
โธ่
พี่นะฝั่ง
เหี้ย ยิงไปแตกไอโฟน
พี่กรณ์ได้หมด ป้าน่ะ
ผมก็ได้หมด
ไอ้เบี้ย
ได้หมด
นั้นอยู่ทีมไอ้ต่องให้หมดเลย ปล่อยมาสองคนอยู่
ไอ้ก๊อฟ
มีปืนใหม่ มีปืนใหม่ มีปืนใหม่สองคนเอากูไอ้ตาปืนใหม่สองคนแล้ว
ก็ปืนใหม่
ผมก็ปืนใหม่
มึงปืนใหม่
ไว้ปกดปืนลงพื้นเนี่ย
ของเขาหนึ่งสองพี่กรณ์จะอยู่ฝั่งนู้นปะล่ะ
อันนี้ผมเนี่ย
ฝั่งนู้นแหละปืนใหม่
ได้ปะ
โอเค
นี่ไง ของเขาปืนสนามสองเลยนะ
เออมันแบกกระเป๋าไหมวะ
ปืนสนามหนึ่ง
พับจี
ไอ้นี่
ว่า
มึงไปฝั่งนู้นกับเขา
อ๋อ
เพราะว่าเขามีปืนสนามอยู่
เอวีเขาเอาโทรศัพท์เข้ามา
เฮ้ยวีโทรศัพท์หน้าจอแตกบอกไว้ก่อน
ไอ้นั่นมันกันไม่อยู่นะเว้ยเคสอ่ะกูบอกให้
กันอยู่
ปกตินะถ้ากูเสร็จ
แล้วแต่มึงแล้วแต่มึง
ไอ้เหี้ยเขาก๊อฟเขาบอกเคสเขาเอาลูกกระสุนอยู่
แม้แต่
เอาอยู่เอาอยู่ใช่
ขวดยังแตกอีก
นี่อยู่ในสนามแล้วนะครับ
ขอว่าไม่ขึ้นข้างบนนะเว้ย
เออไม่ขึ้นไม่ขึ้น
เฮ้ยทีมเราทีมไหนบ้าง
ขึ้นอยู่แล้วผมถ้ามี sniper ผมไม่ขึ้นอยู่แล้ว
ถ้ามีมันขึ้นใช่ไหม
ถ้ามีก็ต้องตามนั้นน่ะ sniper
โอเคไป ยิงเลยนะ
เฮ้ยเดี๋ยว
โอ้ย
ใจเย็นพี่ใจเย็น
โอ้โหเข้าหน้าเลย
ตอนนี้นะครับผม
หน้ากากหน้ากาก
อย่าลืมใส่หน้ากาก อันนี้ก็เป็นทีมเรานะฮะ ใครบ้างผมวีนะครับ พี่กรณ์กอบโยง แล้วก็พี่แจ้ป่ะ
แล้วก็พี่นะ
พี่นะ โอเค 1 2 3 4 5 6เอ้ย5โอเคประจำที่ อะไรนักเสือ
แล้วจะเห็นบิ๊กคาเปล่า
ไม่ใช่ เฮ้ยเป็นวิคาเปล่าวะไม่ใช่ไม่ใช่เพจผมนี่แหละ อ่ะ โอ้โหมืดตึ๊บเลย เดี๋ยว นี่นะครับผม ก็มีกำแพงนะฮะ เดี๋ยวลองสักหน่อย โอ้ย โอ้เบลล่าเงี้ยเบลล่า มั่วนิ่มมากเลย เอาพร้อม เออ โอ้โหบดี เฮ้ยพี่ โทษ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  ว่า ไปไหน เฮ้ย ปืนเราเบาอ่ะ ตรงนั้นเหรอ โอเค โอ๊ย โอ๊ย เดี๋ยวเดี๋ยว
ยิงนี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่
มันจะโดนปะวะ
ไม่โดน
ไม่วะ ยิงไปมั่วๆกัน
อยู่นี่
โอ้ชะเจ๊ง โอ้ย โอ้นี่kereta ni. ม็อบม็อบม็อบ คนมาปะวะ มันมีช่องแบบนี่เปล่า เชี่ยกระสุนหมด
ปั่นดิ ปั่นเป็นไหมเนี่ย
กูลืมเอากระสุนมา
ปั่นเป็นเปล่า
นี่ไง
เออ กระสุนไม่ได้หมดหรอก
เฮ้ยก๊อฟเอากระสุนมาปะ นี่ลืมกระสุนอยู่นั่นนอกอะ มันปืนโคตรแรงอะ
ไหนกระสุนหมดเหรอ
ยังยังยังมีอยู่เยอะ
โอ้ย หมดแล้วนะ
แต่ลืมเอามาไง เฮ้ยเขารู้อยู่แล้วนะ เออ เหมือนจะรู้แล้วแหละ โดน เห็นปะ
ไม่โดน มันกระเด็น
เฮ้ย ใครยิงวะ เขายิงเหรอ
เออ
<laughs> นี่ก็เป็นก๊อปโยง ก๊อปโยง ใครยิงวะ โอ้ย มันครับมัน มันครับมัน โอ้ย เชี่ยโดนหัว ใครยิงวะไอ้เหี้ย กระสุน ยกมือแล้วเดินออก พี่ด้อย ใครพี่ด้อย ใครแม่งไม่รู้ยิงหัว
พี่ตาลพี่ตาล
ใคร
พี่ตาล
มันต้องหาช่องดีๆหน่อย ปืนเขาดีปืนเขาดีกระสุนหมดยกมือขึ้น
เอ้ยเนี่ยอยู่เนี่ย
มัน จัดมาจัดมา ใจถึงก็มา เชื่อแม่ง เห็นปะ อยู่ตรงนั้นเห็นปะ ตายแล้วออก อย่าโกง ก็ยังไม่ตายพี่ ยังไม่ตายยังไม่ตาย นี่ ไอ้ก๊อฟโยง ยิงอย่างเดียว ส่วนนั่นเป็นพี่กรณ์นะครับพี่กรณ์ พี่มันอะเพิ่งมานะ เฮ้ย เฮียใครยิงวะ เดี๋ยวใส่หน้ากากก่อนดีกว่า ต้องวิ่งไป ปู้ไม่ได้ยืนซุ่ม มึงอะตายสักปี ยังไม่ตายพี่ กูต้อง ออกไปนี่แบบโอ้โห บุกบุก เฮ้ย แบ่งไว้ดิ
มึงยังไม่หมดเลย
เออ ไปไหนไกลแล้วกัน เดี๋ยวแม่งไม่มีลูก เชื่อ โอ้โห มารวดเลยอะ ต้นไม้เสาตัวหนึ่งครับ ขอให้กระสุนโดนโทรศัพท์ราคา40,000แต่ จัดไป ยิง ออกไปสิปกรณ์ เดี๋ยวใส่กระสุนก่อน
พี่ตีมา
พี่ตีไม่มา
ไม่พี่ตีอยู่วะ
นี่ไงพี่ตีดูอยู่ แกดูไลฟ์สดอยู่
บอกพี่ตีมาเถอะ
พี่ตีนี่ก๊อปโยงนี่ฝากให้พี่มานี่ ระวังเดี๋ยวปืนลั่น
บอกอยากยิงพี่อะดิ
อยากยิงพี่เลย <laughs> ออกไปก๊อปบุกเลยไหม
พี่ตีว่าไงอะ
ไม่ว่าให้ออกไป เฮ้ย พี่นกรบอกว่ามีคนอยู่หลังต้นไม้ว่ะ มึงซัดเลยปืนมึงแรงอ่ะ
ซัดมึงก่อนนะ
สัตว์
มึงแรงเหี้ยมึงเนี่ย ขึ้นดิ
ขึ้นไม่ได้ มึงก็รู้ว่ากระสุน ปืนกูแม่ง ออกไปออกไป ออกไปสิยังไม่ออกอีก โอ้โห อะไร เดี๋ยว นี่ พี่หน่อย แม่งโดนยิงแล้วก็ไม่ออก เฮ้ยมีคนมาปะวะ เฮียมีคนมาปะวะ เฮียแบบ
กลางแล้วกลางแล้ววิ่งกลาง
ไม่ช่วยเขายิงนั่งไลฟ์สดเฉย นี่ไงพี่ เฮ้ยโตมาวะ กลาง ตรงไหนวะ โอ้โห แม่งปืนแบบ เจ๋งว่ะ กูยังไม่เห็นศัตรูเลยนะเว้ย ยิงเลยพี่ ยิงใครก็ไม่รู้ ฮะ โผล่มาเหรอ ฮามิด ฮามิด Hello where are you? โอ้โห บิดา
กูยิงมึงได้ไหมเนี่ย อยู่ขึ้นนี่ วิ่งไปนู่น วิ่งไปนู่น
ฮะ
วิ่งไปนู่น
ไม่กล้า ปืนกูแหละ
เออ วิ่งไป เดี๋ยวยิงให้ เร็ว
มึงยิงก่อนดิ
เออ เดี๋ยวยิงให้ ขึ้นไป
หลบไหน
วิ่ง เดี๋ยวส่องไปดิ
เออ ยิงเลย มีคนอยู่ตรงไหน
คนอยู่ตรงรถ
ไอ้เหี้ย โห มืดตึ๊บ Go, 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 go. No, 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 no. Dia naik langit. อยู่ไหนวะ เชี่ยเหมือน ก็ เนี่ย เฮ้ยมีคนอยู่ในป่าครับ ด้านซ้ายเนี่ย เฮ้ย ครับยิงที่ไหนดิ แม่งยิงไม่หยุดเลย โอ้ยไอ้เหี้ย เฮ้ยดูให้หน่อยดิ ฮะ
แต่นี้ก็ออโต้อะ ก็เหรอ
เออ เฮ้ยออกก่อนนะแป๊บนึงแป๊บนึง
ยิงดูดิดูดูยิงดูข้างล่าง ดูขวาดูขวา วิวมึงเห็นปะตรงนู้นอ่ะ
มีอยู่คนหนึ่ง
เออ ใส่ดิ
โห ผมกูไม่ถึง เห็นไหม
ดูไว้นะ
<laughs>